บ่ายครับคุณนุ้ย
เอาละค่ะช่วงบ่ายก็ยังคงนะ เห็นเขียวๆวิบวับวิบวับได้อยู่นะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าคะอัปเดตให้หน่อยสิ
อืม ครับ ก็ตัวเซ็ตนะครับเมื่อเช้าที่เราคุยกันที่ประมาณ1642นะครับก็เหมือนตอนนี้ขึ้นมาเทรดเหนือแล้วนะครับก็คาดหวังว่าถ้าปิดเนี่ยแล้วยังเทรดเหนือ1642เนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับซึ่งแนวต้านถัดไปก็จะเป็น1658 1660นะครับข้างบนครับก็รอดูนะครับเนื่องจากว่าเมื่อตอนช่วงพักเที่ยงนะที่เราพักกินข้าวหายใจหายคอกันเนี่ยก็มีข่าวของ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทาง SCB นะครับที่ประกาศยกเลิกดีลของตัว Bitkub นะครับทำให้
ค่ะ
เปิดช่วงบ่ายเนี่ย SCB เนี่ยพุ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็เทรดอยู่ประมาณ109
อืม
109นิดๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นตัวที่หนุนเซ็ตด้วยเหมือนกันนะครับทำให้แรงบวกที่เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มบวกขึ้นไปอีกนะครับ ตอนช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะวันนี้ก็น่าจะปิดสวยแล้วล่ะครับสำหรับตัวภาพรวมเซ็ตนะครับก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะ1642เนี่ยน่าจะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วครับในช่วงเวลาที่เหลือ นะครับทีนี้เราไปดูตัว เซ็ต50 Futures กันต่อเลยครับ
ครับหาตัว SET 50 Future ก็เมื่อเช้าที่คุยกันบริเวณ 992 นะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงบ่ายก็ดันขึ้นไปถึงบริเวณ ไฮที่ 994.5 นะครับ
ค่ะ
ก็แนวต้านที่ให้ไว้ด้านบนก็ประมาณ 996 นะครับก็
อืม
อาจจะยังไม่ถึงในวันนี้นะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยแล้วล่ะ ถ้าสมมติเบรกบริเวณ 992 ได้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะลุ้นอีกสักนิดหนึ่งบริเวณ 996 ตรงนี้อาจจะมีโอกาสได้เห็น ถ้าสมมติไม่ได้มีข่าว ประเด็นอะไรใหม่ๆด้านลบเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ยังถือว่าในระยะสั้นตรงนี้ยังมองว่าปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แต่ว่าก็จะต้องติดตามประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ว่าจะมีปัจจัยอะไรที่
อืม
กลับมากดดันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับของตลาด เนื่องจากนักลงทุนหลายๆท่านทั้งไทยและก็ต่างประเทศก็กังวลในเรื่องของ recession มากนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะต้องเป็นประเด็นจับตาดู
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ เฟด ที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้านะครับ ตรงนี้ต้องติดตามกันว่าถ้อยแถลงของพาเวลจะมีทิศทางเป็นอย่างไร เนื่องจาก ปัจจุบันตลาดก็คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 50 basis point หรือว่า 0.5% ตรงนี้นะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นผลบวก
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติมีถ้อยแถลงออกมาก็ผิดคาดตรงนี้อาจจะมีความกดดันตลาดสักเล็กน้อย แต่
ค่ะ
ภาพรวมในเรื่องของเงินเฟ้ออะไรต่างๆ ก็ยังมองว่าไม่ได้จะ ทำให้เฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ยังมองเป็นโทนบวกในระยะสั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังให้แนวโน้มบริเวณแนวต้าน 996 ตรงนี้มีให้เห็นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหลุดบริเวณ 996 ลงมาเบรกไม่ผ่านก็แนวรับ 992 ตรงนี้รวมถึงโซนบริเวณ 986 ตรงนี้ก็เป็นจุดน่าจับตาเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ทีนี้เราไปดูตัว DW กันต่อเลยนะครับก็ฝั่ง call นะครับของเราก็จะเป็นชื่อเต็มนะครับก็เป็น SET 50 24C 2212A นะครับตอนนี้
ค่ะ
ก็ sensitivity เนี่ยที่คุยกันไปเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ประมาณ 1 1.1 นะครับก็ประมาณเดียวกันกับตอนนี้นะครับก็ effective gearing เนี่ยอยู่ที่15เท่าครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็ เมื่อเช้าก็คุยกันอยู่โซนประมาณนี้นะครับเนื่องจากตัวฟิวเจอร์ก็ไม่ได้ขยับไปไหนมากนะครับก็ขึ้นมาถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วล่ะจากช่วงเช้าไปแล้วนะครับตรงนี้แต่ว่าช่วงบ่ายก็มีการเด้งขึ้นไปโซน
ค่ะ
range 994.5 เมื่อสักครู่นะครับก็อยู่โซน74สตางค์ถ้าใครอาจจะลองเก็งกำไรในช่วงว่าเบรก992ได้ไหมก็เข้าโซนประมาณ
ค่ะ
71-72 สตางค์ก็จะมีตัวกำไรมาบ้างนะครับตรงนี้แต่ก็ถ้าใครมี
ค่ะ
call ฝั่ง call อยู่แล้วตรงนี้ปัจจุบันนะผมก็มองว่าพรุ่งนี้อาจจะลุ้นต่อได้เช่นเดียวกันที่บริเวณ996ซึ่งอยู่75สตางค์ โดยที่ทุนของเราอาจจะอยู่ที่โซนประมาณ 71-72 สตางค์นะปัจจุบันตรงนี้ผมก็ยังมองว่ามี upside ด้านบนที่พอให้เก็งกำไรได้อยู่ในช่วงตลาดประมาณนี้นะครับเพราะว่าปัจจัยลบต่างๆก็ยังมองว่าไม่ได้มีเข้ามาในทันทีที่จะกดตลาดเลยนะครับก็อาจจะมีลุ้น rebound ในวันพรุ่งนี้ต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเบรก996 ไม่ผ่านตรงนี้ก็เป็นจังหวะในการเข้า put เดี๋ยวเราจะไปทำแผนกันนะครับว่าจะเป็น
ค่ะ
put ตัวไหนนะครับ
ครับก็ put ของเรานะครับอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อเช้าหมดอายุเหมือนกันนะครับชื่อเหมือนกันแต่ว่าซีรีส์ A เนี่ยเป็นฝั่ง call นะครับแล้วก็ฝั่ง put เราแนะนำเป็นซีรีส์ B นะครับก็
ค่ะ
จะเป็น SET 50 24P 2212B ครับตอนนี้เนี่ย sensitivity อยู่ที่1เท่าครับแล้วก็
ค่ะ
effective gearing เนี่ยอยู่ที่13เท่าครับ
ใช่ครับก็บริเวณแนวต้าน996ถ้าพรุ่งนี้เบรกไม่ได้ก็ยังให้โอกาสเก็งกำไรขาลงในระยะสั้นอยู่นะครับก็ อยู่ที่69สตางค์ทำแผนให้ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าสมมุติลงมา test บริเวณ992แนวรับตรงนี้ก็73สตางค์ ก็อยู่ที่ประมาณ4ช่องนะครับ ในช่วงจังหวะในวันพรุ่งนี้นะครับเป็น day trade แต่ถ้าสมมุติจะเก็งกำไรยาวๆเลยมองว่าไม่ได้มีแรงหนุนอะไรปัจจัยบวกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็
ค่ะ
มองบริเวณ986ตรงนี้ก็เป็นแนวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันก็อยู่79สตางค์นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าถือข้ามสัปดาห์เลย76สตางค์ตรงนี้แต่ว่าทุนเราค่อนข้างต่ำอยู่ที่ประมาณ69สตางค์ผมก็ยังมองว่าสามารถรันเทรนเก็งกำไรได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับถ้าสมมติเบรกบริเวณ996ไม่ผ่านแล้วก็อาจจะมีปัจจัยลบเข้ามาในระยะสั้นสักเล็กน้อยตรงนี้ก็พร้อมที่จะดันตลาดลงช่วงสั้นนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ตัว
SET 50
SET 50 ฝั่ง put แล้วก็ฝั่ง call ที่ให้กันไว้นะครับตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้มาดูหุ้น
ครบถ้วนทั้งฝั่งพุทธฝั่งคอนะคะไปดูหุ้นกันต่อห่อกลับบ้านได้ไหมคะสองตัวเมื่อเช้า
ครับ โอเค
<chuckles>
RBF จริงๆค่อนข้างสวยนะครับในวันนี้เนื่องจาก
ค่ะ
ก็มีเป็นแท่งเขียวกลับเข้ามาแล้วก็เหมือนเมื่อช่วงสายๆหลังจากที่เราคุยกันเสร็จเนาะแล้วก็พร้อมดันเลยตรงนี้นะครับขึ้นไปที่โซนบริเวณประมาณ
ค่ะ ค่ะ
14.4 นะครับตรงนี้โดยที่เมื่อเช้าให้แนวต้านไว้ที่ประมาณ 14.5 ตรงนี้นะครับก็ ยังมองว่าในวันนี้ถ้าปิดบริเวณประมาณนี้แล้วใครมีของอยู่ที่โซนประมาณห่อไว้เมื่อเช้านะครับอยู่ที่14บาท14บาท10ตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวก็ยังมองว่ามีโอกาสลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้ได้เช่นเดียวกันที่ 14.50 นะครับ
อืม
ค่ะ
โดยบริเวณแนวรับจริงๆอยู่ที่ประมาณ 13.90 ตรงนี้โดยวันนี้ก็ไม่ได้มีการปรับตัว ลงไปเทสบริเวณ 13.90 แต่อย่างไรนะครับแต่ก็
ค่ะ
เลือกที่จะกลับตัวขึ้นมาเหมือนจะลุ้นทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับตรงนี้
อืม
ยังถือว่าถ้าใครยังไม่มีของโซนจังหวะตรงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะในการห่อสักเล็กน้อยสักไม้หนึ่งก่อนที่จะถึง 13.9 ก็ได้เพราะเนื่องจาก ก็อาจจะคาดการณ์ไม่ได้ชัดเจนว่าจะลงมาเทส 13.9 อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับก็ เป็นการลุ้นเก็งกำไรในระยะสั้นเพื่อจะลุ้นเบรกแนวต้าน 14.50 ขึ้นไปได้นะครับโดยแนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ 15.50 นะครับตรงนี้
อืม
นะครับ
ก็ DW กันเลยแล้วกันนะครับก็
DW จ้า
DW ของเราก็จะพิมพ์ชื่อนะครับเป็น RBF นะครับ
อืม
24C2212A นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อเช้านะครับตัว DW เนี่ยที่เราเอามาแนะนำก็คือจะเป็นตัวที่เซนสวยแล้วก็ gearing ค่อนข้างสูงนะครับก็ตัวนี้จะเป็นเซนอยู่ที่
ค่ะ
1.2 ครับโดยประมาณแล้วก็ effective gearing เนี่ยอยู่ที่ 4.7 เท่าครับ
ใช่ครับก็ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
14.1 ตรงนี้ก็ 35 สตางค์นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะลุ้นขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านได้อีกครั้งหนึ่งที่ 14.50 นะครับก็ 39 สตางค์เช่นเดียวกับวันนี้นะครับรวมถึงในวันพรุ่งนี้ก็จะมีข้อดีของตัว
ค่ะ
DW ที่เซน มากกว่า 1 สักเล็กน้อยก็คือช่องจำให้ถ้าสังเกตตรงนี้นะครับที่ 14.2 ในวันพรุ่งนี้ 35 สตางค์แล้วก็ 14.3 ตรงนี้เป็น 37 สตางค์เลย
7 จ้า
อืม
ใช่เรา double ให้ขึ้นมา double เลยตรงนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
หรือว่าเป็น double point ตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบในการเก็งกำไรระยะสั้นแล้วก็จุดรับตรงนี้ที่ 13.90 อาจจะเป็นจุดออกเช่นเดียวกันก็ได้ถ้าสมมุติหลุดลงมานะครับก็อยู่ที่
ค่ะ
32 สตางค์นะครับก็ยังมองว่า upside ด้านบนค่อนข้างที่จะสวยกว่า
อืม
มากกว่าในการstop loss ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีของก็อาจจะถือ ลองเข้าสักไม้หนึ่งในช่วงวันนี้ก็ได้เผื่อพรุ่งนี้อาจจะเปิดโดดขึ้นไปเลยแล้วก็เข้าไม่ทัน
อืม <chuckles>
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ลุ้นได้อยู่
ใช่หรือว่าถ้าใครมีของก็อาจจะถือลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้ได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่โซนประมาณ
ค่ะ
39 สตางค์ตรงนี้เป็นแนวต้าน ถ้าสมมติพรุ่งนี้เบรกขึ้นไปได้เราค่อนข้างเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยตรงนี้ยังมองว่าแนวถัดไปที่ 15.50 ตรงนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญโอกาสลุ้นเลยตรงนี้ก็อยู่ที่โซน
อ๋อ
50 สตางค์บวกๆแล้วกันนะครับถือยาวๆถึงสัปดาห์หน้าไปเลยทั้งสัปดาห์นะครับตรงนี้ก็ยังมองว่ามีโอกาสจริงๆไม่
ค่ะ
ที่ผ่านๆมาที่มาแนะนำกันบางทีก็ ขึ้นไปชนภายในประมาณ 2-3 วันตรงนี้ก็ยังมองว่า
อืม
มีโอกาสลุ้นต่อได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นตัวกลยุทธ์ของ
ค่ะ
RBF นะครับ
อืม
RBF 24C2212A
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับตัวนี้ก็อีกข้อได้เปรียบหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ time decay นะครับตัวนี้ time decay ค่อนข้างต่ำเช่นเดียวกันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถือยาวๆได้ทั้งสัปดาห์เลยเช่นกันนะครับตรงนี้ถ้า
สิ้นเดือนเลย
ใช่
<laughs>
ครับ
อ่ะไปดูอีกหนึ่งตัวค่ะปตท
โอเคครับวันนี้พี่ปอแกก็นิ่งๆสักเล็กน้อยนะครับ
อืม
ค่ะ
ไปดีท้ากันใน
อืม
ทรงเก็บทรงอยู่เก็บทรงอยู่
ตัวอื่น
ใช่ใช่
ใช่เก็บทรงอยู่นะครับวันนี้ก็จริงๆถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้
<laughs> ค่ะ
เป็นการ ยกโลหรืออะไรหรือว่าเป็นการที่จะปรับตัวลงแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากโลวันนี้ก็ถือว่าเท่ากับเมื่อวานเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ที่ 37.50 ปัจจุบันก็อยู่ที่ 37.75 ถ้าปิดโซนประมาณนี้แล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นแท่งเขียวอีกสักแท่งหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเช่นเดียวกันนะครับโดยบริเวณแนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
38.25 นะครับแนวต้านแรกแล้วแนวต้านถัดไปก็อยู่ที่โซนประมาณ 39.50 บาท สองแนวต้านตรงนี้ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้ามองย้อนกลับไปตรงนี้ถือว่าเป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะมุดกลับขึ้นมาเลยถ้าเบรก
อืม
39.5 ได้ก็ 40 บวกๆตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมาที่โซนประมาณ
ค่ะ
38.25 ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านที่สำคัญเช่นเดียวกันถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเปิดทางสู่ 40 บาท <laughs> ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนื่องจากโซนบริเวณปตท.ขึ้นมาจากโซนประมาณ 33 บาท ขึ้นมาถึง 37 บาทภายในระยะเวลาประมาณ1เดือน1เดือนเต็มๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นภาพค่อนข้างสวยรวมถึงค่อนข้างแข็งแกร่งเลยในตัวหุ้นรวมถึงงบกำไรต่างๆนะครับของปตท.ในด้านธุรกิจต่างๆนะครับโดยถ้าหลุดบริเวณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
36.75 ตรงนี้อาจจะภาพไม่ค่อยสวยอาจจะพักก่อนได้นะครับถ้าใครมีของไว้นะครับตรงนี้
อืม
ค่ะ
หรือว่าถ้าลึกสุดใจตรงนี้ก็ไม่ควรหลุด 36 บาทละถ้าหลุดตรงนี้ก็พักก่อนเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ
พักก่อนเนาะ
อืม
อืม
ในตระกูลปตท.ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการเก็งกำไรระยะสั้นแต่ก็จริงๆรีวิวที่ให้วันนี้ก็ไม่สั้นนะครับสามารถเก็งกำไรระยะยาวได้
อืม อืมอืมครับก็
ใช่
นะครับ
พอมันเป็นตัวที่ออกใหม่ๆนะครับที่ไม่ได้ออกมาระยะเวลานานแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
time decay ก็จะค่อนข้างต่ำเช่นเดียวกันนะครับของปตทของเราจะเป็น
ค่ะ
PTT 24C 2301A นะครับตัวนี้หมดอายุเดือน1ปีหน้านะครับ sensitivity อยู่ที่ 1.1 แล้วก็
ค่ะ
Effective Gearing เนี่ยค่อนข้างสูงอยู่ที่ 8.8 เท่าครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ที่แนะนำกันก็จุดเด่นเลยก็คือทำ
อืม
DK ถือว่าค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะครับ
อืม
สามารถเก็งกำไรข้ามสัปดาห์ได้สบายๆตัวนี้นะครับ
อืม
โดยปัจจุบันอยู่ที่ 37.75 นะครับ ก็คือ 19 สตางค์ แล้วก็แนว
ค่ะ
อืม
ต้านแรกอยู่ที่ 38.25 หรือว่า 22 สตางค์ในวันนี้ แล้วก็ 21 สตางค์ยาวๆถึงวันอังคารหน้าวันที่ 30 นะครับ
อืม
ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบจริงเล่น
อืม
3-4 ช่องตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างได้เปรียบมากแล้วล่ะนะครับ
อืม
ค่ะ
เนื่องจากของเราให้ gearing ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ทำ DK ถือว่าต่ำมากๆ
อืม
สำหรับ run trend เก็งกำไรได้อยู่นะครับ โดยแนวต้านถัดไปถ้าเบรก 38.25 ได้ก็ 39.5 ตรงนี้อยู่โซน 27 สตางค์
อือฮึ
ต่อให้ถึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทุนเราประมาณ
ค่ะ
19 นะปัจจุบันไปถึง 27 สตางค์ตรงนี้ก็เกือบ 10 ช่องเนาะ
โอ้เยอะอยู่
<laughs> ก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเลยในการเก็งกำไรแล้วถือยาวๆผมมองว่าค่อนข้างภาพค่อนข้างชัด ถ้า
ค่ะ
ดูแนวโน้มจากปตท.ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้จาก
ค่ะ
33 บาทมา 37 บาท ภายในระยะเวลา 1 เดือน ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสลุ้นเก็งกำไรได้อยู่ในระยะยาวตรงนี้นะครับ
ค่ะ
โดยถ้าหลุดเรน 36.25 ตรงนี้จะพอก่อนก็ 13 สตางค์ผมก็ยังมองว่าค่อนข้างที่จะคุมความเสี่ยงได้ง่ายหน่อย เพราะปตท.ก็ไม่ได้ผันผวนมากใน
อืม
ค่ะ
ระหว่างวันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาในการตัดสินใจจุดเข้าจุดออกค่อนข้าง ถ้าชัดตรงนี้ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบแล้วล่ะ ทำตามแผนที่ให้ไว้ตรงนี้ก็
อืม
สามารถเก็งกำไรในรอบสัปดาห์ได้แล้วนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ตัวปตท.นะครับที่
ปตท
ใช่ใช่ครับ
ให้ไว้
24C2 301A
ใช่ครับหมดอายุ
อาใช่
ปีหน้าเลยเดือน 1
ปีหน้าเลยนะคะยาวๆได้เลย
ใช่เทรดกันยาวๆไปเลยครับ
ใช่ครับตรงนี้ก็ถ้าใครสนใจ DW หรือว่า
ค่ะ
ยังไม่เคยเทรดนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลย
อืม
ได้
พูดคุยกันได้นะครับ
อา
ทางทีมงานก็อยากคุยกับลูกค้าเช่นเดียวกัน
ใช่ไหม
นะครับช่วงนี้
สอบถามได้ถามได้หมดเลยเออ
ใช่ครับ หรือว่า
ถามคาใจกับ DW24 อา
ใช่
ก็มาเป็นบทความนะครับอันนี้ก็สามารถกดเข้าไปอ่านหาความรู้ได้ในที่เว็บไซต์ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็จะมีบทความความรู้ต่างๆให้ไว้นะครับ รวมถึงไลฟ์ทุกวันอาทิตย์นะครับ ตรงนี้
อืม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาเจอกันในวันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์
ตอนเวลาบ่าย 3 โมง
อืม
ก็สนุกแน่นอนครับ ไม่ซ้ำจำเจแน่นอนทุกสัปดาห์ตรงนี้นะครับ
อ๋อโอเคไว้ติดตามดูเนาะ
ใช่ดูไลฟ์วันพฤหัสกับ
ใช่
Business แล้วก็ดู DW24 กันได้
ถูกต้องค่ะ ดีที่สุดแล้ววันพฤหัส
<chuckles>
ใช่
เนี่ย
ใช่ครับตรงนี้
ซึ่งวันอาทิตย์ตอนทุ่มหนึ่งบางวันเราก็มาเจอกันอีกเช่นกัน
ถูกต้องค่ะเราจะมีช่วงหุ้นฮิต
ใช่
DW ให้ได้ติดตามกัน่
ใช
ใช่
ด้วยไง
ครับ
ใช่ครับ
เออ
อาจจะมาเจอกันหุ้นเด็ดๆก็อาจจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้
เนาะเตรียมตัววันจันทร์อะไรอย่างงี้เออ
ใช่รวมถึงช่วงนี้เราก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับให้นักลงทุนเทรดเซ็นก็อยู่ที่
ค่ะ
0.8 ถึง 1.2 ตรงนี้เหมาะสำหรับการเทรดเยอะมากมายนะครับ
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
อืม
หาเลือกตัวได้เลยครับตรงนี้
ได้
แล้วก็ SCB เราก็มีนะครับ ถ้าใครอยากเทรดตรงนี้
ใช่
เหรอคะเทรดได้ไหมคะ
แอบขายของ
<chuckles> มีตัวนี้นะครับ
ใช
ก็ช่ว่งบ่ายที่ผ่านมานักลงทุนก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะครับเซ็น
เออ
ใช่ครับ
ก็กำลังใกล้ๆ1เลยครับตัวนี้
ได้ใช่ไหมฝั่งคอ
ใช่ครับเซ็นก็จุด95 gearing อยู่ที่ 7.7
ค่ะ
7.7 ค่อนข้างสูงเลย
ตรงนี้ผมมองค่อนข้างสูงแล้วก็เก็งกำไรได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ
โอ้ อืม
ใช่ใช่ครับ
เข้าไปดูกันได้นะจ๊ะอ่ะได้เลยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
ใช่ครับ ครับ ได้ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณบอมแล้วก็คุณเบียร์จากค่าย
สวัสดีครับ
DW24 บล.ฟินันเซียไซรัสนะคะ ขอบคุณด้วยแล้วก็สำหรับท่านต่อไปเนี่ย